เราจะทดลองลงไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเผื่อว่าเปิดประตูน้ำนะครับ แต่ถ้าน้ำแรงก็ไม่สามารถ ไปได้เนื่องจากอันตรายครับ นี่เลยครับตอนนี้ เป็นแอ่งเหมือน น้ำตกแองโกลา หรือไม่ก็แกรนด์แคนยอน ครับตอนนี้เรา เทศบาลตำบลบ้านไร่นะครับ กำลังจะดำเนินการทำ น้ำใต้ดิน เบื้องต้นก็ ขุดความจริงก็คืออาจจะใช้คนขุดนะครับถ้าไม่มีรถ ขุดประมาณกว้าง1 เมตร ลึกประมาณ1.50 เมตรถึง2 เมตรครับ กัน น้ำท่วมในช่วงหน้าฝนแล้วก็ หน้าแล้งมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ และบริเวณที่อยู่ ตาม ชายทะเลคือป้องกันน้ำเค็มก็คือ ธรรมชาติของน้ำเค็มจะอยู่ ชั้นล่าง น้ำ ปกติจะอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้เราใช้ JCB ขุด จากตอนนี้ว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำบริเวณนี้จะท่วมประจำ ตรงนี้เป็นศูนย์ ผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลบ้านไร่ครับอยู่ใกล้กับวัดบ้านไร่ เวลาน้ำมาก็จะท่วมครับเราก็เลยต้อง ทำ น้ำใต้ดินนะครับ เพื่อเป็นการเปิดทางน้ำแล้วก็ให้น้ำไหลลง ชั้นผิวดินได้เร็วขึ้นนะครับ ก็น้ำก็จะไปกักเก็บอยู่ใต้ชั้นผิวดิน ประมาณ2 เมตรนะครับ ป้องกันน้ำท่วมได้ดีแล้วก็ หน้าแล้งก็มีน้ำใช้ตลอดนะครับสามารถดูดออกมาใช้ตลอดเวลาครับ พื้นที่บริเวณโดยรอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขานะครับเหตุที่ เวลาฝนตกนะครับน้ำก็จะมาจากเขาเร็ว ก็มาท่วมแต่ว่าตอนนี้ ก็จะมีบ้านเรือนประชาชนนะครับถมที่เพิ่มขึ้น ก็จะเป็นการ
ปากท่อรูดไปเลยรูดต่ำไปเลย
บังทางน้ำครับขวางทางน้ำ อ่า ครับ โอ้โห
กระเบื้อง ซึมเข้าไปหมด
วันนี้น้ำไปไหนไม่ได้ ก็เลยมาติด การถมที่ ที่มันต่ำอ่ะเนาะมันมานี่
มีอย่างเดียวถ้าไม่แก้ไขก็
ครับตรงไหนนะครับ
ตรงหน้าถนนนะ
อ๋อ
มันจะลงห้วยใหญ่เลยหัวสะพานเนี้ย
ออกไปทางโน้นเหรอ
ครับเส้นทางอะไรนะ ทางอนุรักษ์เกตนะ มันจะมีท่อเนี่ยมีแหลมตรงเนี้ย
ครับ
สุดไปยันถนนนะฝังท่อเก่า อันนี้ท่อเก่าเขาฝังหมดเขาปิดหมดอ่ะ
นี่ครับก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่า ช่วงหน้าฝนในน้ำจะขัง เราก็เลยมา บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนนะครับ ตอนนี้เรารอรถบรรทุกน้ำ มาฉีด ทำความสะอาดบริเวณนี้ครับ ตอนนี้นำรถบรรทุกน้ำมาฉีดทำความสะอาด พื้นถนนนะครับ โดยใช้ปืนยิงนะครับ เนื่องจากว่า ไม่ต้องลากสาย พื้นแฉะมากครับ แรงดันน้ำไม่สามารถฉีด ทะลุกำแพงได้นะครับ สามารถฉีด ดินให้กระเด็นก้อนหินก็กระเด็น ตรงนี้เป็นคลองประปานะครับ ที่เทศบาลตำบลบ้านไร่ เคยใช้เป็นสถานที่ผลิตน้ำประปาครับ แต่ตอนนี้ได้ ไปขุดบ่อ ตรงนี้ก็ เป็นที่สำรองครับสำหรับ ผลิตน้ำประปากรณีที่พัก ประปาอยู่ฝั่งโน้น เราจะทดลองลงไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเผื่อว่าเปิดประตูน้ำนะครับ แต่ถ้าน้ำแรงก็ไม่สามารถ ไปได้เนื่องจากอันตรายครับ
ลื่นไง
มันลื่น แต่ตะไคร่น้ำไม่มีใช่ไหม
ไม่จะลื่นก็ไม่ต้องไปแล้วไม่ไปแล้ว
ตอนนี้เรามาดูฝายนะครับ ฝายตัวนี้เป็นสะพานนะครับ เดิมทีเป็นบล็อกคอนเวิร์ต เวลาหน้าน้ำฝนตกทำให้น้ำท่วม น้ำระบายไม่ทัน เทศบาลตำบลบ้านไร่เลยต้อง ของบประมาณไปกับโยธาธิการ และผังเมืองจังหวัด อุทัยธานีครับได้งบมา สร้างสะพาน 4 ล้านกว่าบาทครับ อีกประมาณ1 เดือนก็เสร็จครับ นี่ครับ เวลาน้ำมาก็จะไปเร็วครับถ้าเผื่อเป็นสร้างสะพาน เดิมทีเป็นบล็อกคอนเวิร์ตน้ำไหลไม่ทัน
ไปตรงนี้ไม่ได้นะอันตรายแก
เหรอ
ตรงนี้อันตรายเดี๋ยวมันดินพัง
มันยุบเลยสั้น
แต่เมื่อวานก่อนละใช่ แสดงว่ามันฝังทางน้ำป่ะ
นี่แหละครับ ตอนนี้ เป็นแอ่งเหมือน น้ำตกแองโกลา หรือไม่ก็แกรนด์แคนยอน แกรนด์แคนยอนบ้านไร่ครับ
มันก็ถึงทางนี้ไง
เอ๊ะทำไมมันดินเป็นแต่ก่อนมันเป็นถมมาอย่างนี้เหรอ
ไอ้ดินพวกนี้มันเป็นดินนี่แบบว่าไม่ใช่ดินเหนียวอะแต่ไม่ใช่เหนียวแบบนั่นไงมันพร้อมจะพังได้หมดแหละ
อ๋อ
เขาลองไหมไง ไม่ผมมาดูเฉย
อีกประมาณ1 เดือนนิดๆก็จะเสร็จครับ